<laughs> พ้ออันใดก็เก็บอันนั้นเด้ บาดนี้ โอ้ย หนามแหม ต้นนั้นคาโมไมล์ ดอกคาโมไมล์ โอ้ย แหม งามคัก อาจสิไปเฮ็ดชาคือเก่า งามกระดาพี่น้อง มื้อนี้ดอกมันใหญ่เมิ่งเกิ่งอยู่นี่แหม เบิ่ง เบิ่ง ดอกอีหยังก็กับพ้อหยังก็เก็บหมดทันทีจ้าพี่น้องเอ้ย งามคักนี่แหม โอ้ย หลายคัก มีแต่แนวเอาตัวนี่เนาะ มานั่งอยู่ทุ่งหญ้านี่แหล้วข้อย โอ้ย หลายแฮงว่ะ เต็มอยู่แหม งามตัวเลย ไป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 เก็บ ไป ข้าจะไปเก็บก่อน พี่น่ะ โอ้ย หลายจ้าเจ้าเอ้ย พุ่นน่ะ เอาถุงมาพร้อมเลย เอ้ย ผึ้งก็กินบัดนี้ มาญาดผึ้งกินเด้ นี่แน่ ดอกใหญ่งามจนว่านะ ดอกคาโมไมล์ที่เขาไปเฮ็ดครีมพร้อมเด้เจ้า เออ เฮ็ดบ่เป็นซื่อๆดอกเจ้าเอ้ย เอาไปทำครีมนี่ ข้อยก็สิไปต้มเฮ็ดชาแล้ว เฮ็ดครีมบ่เป็นเนาะ เห็นไหม งามคัก ขาวว่าซั่นนี่แหม โอ้ย หล่น งามเนาะ อู้ ดอกใหญ่เมิ่งเกิ่งจ้ะ เบิ่ง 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 อู้ งามแฮงเนาะ พุ้นน่ะ ขาวจูนพูนบาดนี่ เออ พุ้นน่ะ อีหยังมันนั่น เฮ้ย นี่เห็นไหม ขาวจูนพูน ข่อยก็ย้านหนอนกันได้ข่อย อย่ามึงบ่งเนาะ พุ้นน่ะ ป้า งามคักว่ะ จูนพูนเด้อพี่น้องเอ้ย ญาติฮอดผึ้งกินได้ข่อยใส่ถุงที่บาดนี่ จักบ่ดอกอีหยังตัวอีหยัง นำมันโลดอย่างเดียวข่อย เอาอย่างเดียว โอ้ย เขาให้ผึ้งกิน เจ้าของมาเก็บเอาเสย งึดหลาย แทนที่จะไว้ให้ผึ้งให้อีหยังกินเนาะ มาญาติฮอดผึ้งกินบัดนี้ เอ้ย ก็เอาไปแหน่จักหน่อยนั่นล่ะวะ <laughs> บ่ได้เอาไปหมดดอก ก็ให้ผึ้งกินนำนั่นล่ะ เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งไปพี่น้องเอ้ย อ่อนซ้อนมันเนาะ ดอกอีหยังก็งามเนาะ ขาวจูนพูนเหมือนติแหละนี่ งามเนาะ เว้ย เบิ่งติแหละ อันนี้หม่องเขาอันมาดักยิงนกยิงหมูยามคืนน่ะแหม เนี่ย เขาเฮ็ดหม่องสูงๆนั่งอยู่นี่ล่ะพี่น้อง เบิ่งเอา คันอยู่ข้างล่างก็บ่ได้แล้ว มันสิอันนั้นเนาะ มันสิซนเอาติ หมูเนาะ จะว่าบ่ เนื้อ คักแฮง มาเก็บดอกไม้ ดอกอันหยังอีหยังก็กินได้หมดเอาโลด พุ้นน่ะ เอ้ย งามคักทุ่งหญ้า เฮ้ย อ่อนซ้อนเด้ นั่งมอง นั่งเซามีแฮงไปเรื่อยเด้ หากินไปเรื่อย เก็บอยู่จังซี่ล่ะพี่น้องเอ้ย จังที่เห็นนี่ล่ะ พุ้นน่ะ งามคักตั้งพุ้น พุ้น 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 เอ้ย หลายแฮง เอาแต่ดอกใหญ่ๆดอก เออ ขาวจูนพูนพุ้นน่ะ งามเนาะ เอ้ย พุ้นน่ะ ใหญ่เมิ่งเกิ่งบัดน่ะ เออ ดอกคือตาคนเนาะข้างในนี่แหม เออ พอละข่อยเอาไว้ให้ผึ้งกินนำแน่ รู้ตนมัน <laughs> เออ ไป สงสารมัน กินหลายเถาะคนมันบ่อึดดอกแนวกินผักหญ้า เก็บจนว่า หลายคัก อันนี้ล่ะข่อยไปเฮ็ดน้ำผึ้งต้นอันนี้ล่ะ ดอกอันนี้ล่ะนี่ ดอกคาโมไมล์นี่แหละ นี่ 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 โอ้ย หนามห่าน่ะ มันก็ตอดข่อยดีแท้ ต้นอันนี้แหม นี่แหม มันมีหนามแหม ปักก้นดีคัก อู้ย ตอดเอา ตอดเอา เอาโลด เบิ่งไปเรื่อยๆ อันนี้ล่ะข่อยเฮ็ดน้ำผึ้งตอนนั้น ปีที่แล้วดอกว่า ปีนี้บ่ได้เฮ็ดดอก ข่อยว่ามันมาบ่ทันนั่น ช่วงมันแหม เออ ส่ำนี้ก่อน เอาข่อยได้หลายแน่อยู่ล่ะนี่ ในถุง เทิงดอกอันสามปีบ่เหี่ยว เทิงดอกอันนี้ล่ะนี่ เพิ่นน่ะวิว เอ้ย น้องเอ้ย วิวสวย วิวดีเนาะ เฮ้ย ไปกินแม่เปิ้นก่อน